กีสันนาตาโอ้เผ็กเตอี์เสียเี็กเตอร์เพีย้ยนนี่สวัสดีสวัสดีจ้าทุกโคนมันนี่ก็มาพบกับสองสมัรด,ดิเซนแอลีกคือเกามันนี้มาเปิดทัวเรืองอยู่ปลาเขาได้นะทุกคนท่าดีวบ้เห็นใา้าดูงดงามดีนี่จ้า ใส่หน้านี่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 ยุทธงวาวนี่เองก็เลยมาเปิดวคลิปอยู่นี่เลยสบายดีว่าทุกคนเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาหาช้มด้วะครับมาติดตามเด้อทุกคนเด้อน,นี่จ้ะนี่ก่อนเฮาสิไปเกี๊ยวพะวงเนี่ยเขามาเบิ่งนี่ก่อนเพราะว่าวันนี้เฮอสิเอตเขาปุุนกินด้วยครมีตุ๋นน้ำใหม่น้ำน้ำทุกคนนี่ในเฮาสิมะเกุ๊ยวทองฝากกางามคนกางามข้นกงาง้าวนี่อุ้ยเหมือนเนาะเนี่ย นี่ทุกคนนอนแบบกิ่ใหญ่เลยบ่อนี่มันจะเป็นไม้แล้วสิดาบอกหมอกิ่ใหญ่นั่นคนนี่ว่ามันยังอ่อนเนาะมันบอกใหญ่สิแค่มันใหญ่ขึ้นมามันจะบอกใหญ่จะไหนวะไม่ว่าเออมันตรงทางแบบว่าไหนละมันใหญ่เนาะมันจะสีใหญ่เนาะละไมเนาะอือเขียนมาม่าขั้นท้าก็ด้องถูกแบบน้หน่อยนี่โม่ใหญ่เลยเนาะเออ มันปอกน่าสิปอกต้มกินกับแจวกับปีเนาะทุกคนเนาะต้มกินกับแจวบได้แกงเนาะมีซ้ำเนาะเนาะบกกี้ใหญ่ทุกคนปอกแกวแล้วได้ค่ะเนาะเห็ดเป็นต้นตุกเห็ดเป็นฟานตุบตุบฟานอะไรเนาะมึงตีตะโคนสองเนาะนะแสดงได้มึงก็ได้นาะ นี่ยังอีกนีอ่อีกอันหนึ่งตัวน,นี้มันแก่แล้วส,สิต้าสิแล้ววัอนี้ห้าสิตม้มตมมุ่ตมทำไมกินกับเพ้็งกับปี้อะไรก็เห็ดอ่าเห็ดข้าวปุ่นกินข้าวปุ่นมัอห้าสิบข้าวปุ่นข้าวปุ่นน้ำกะทิข้าวปุ่นกระโบอกอยู่วานดอยู่ข้างเสาหนีโบเล่เออนี่ไฟเดไไไา,า,าไปจิไปใส่เ้าสิแปะนั่นนะไป็นไรเป็ดแดดเลยทุกคนนี่ ใหญนเบเกอรี่เด็สต<อ><อ>่มกินกินไหลอยู่หรอกซองมือได้เนี่ยโอ้ยบ่เหลือบหอห้องมือทุกคนนี่จ้ะมือเดียวกั <ขอ S 1> เบเบอร์ตุ่มกันนะทุกคน,นมีเด็ดมีทุกคน,นายาสิดด <c oughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <c oughs> โาากกรคอวัยวะเกษตกรเาทุกคนโรคอวัยวะเกษตรมาใบไหอ uh, กินกับข่าปุ๋นด้วยเอาไปไห้หมูกินนะ่ะนี่ อยากด่งอยู่นอนไม่ดงเดี๋ยวนันกระบาคิดกระบาสมปูนเนาะทุกคนอ้าวทุกคนแดนนดแดดแดดเอาี่เอา,เอากระถุงมะกังนะจาจะโค้งไล่ยอยู่เดี๋ยวน้องดงภาคเกษตรอยู่ผู้เดี๋ยวเขามาเก็บพักบงกันเนาะทุกคนเนาะให้น้องมันดงภาคเกษตรเดียวเขาสิมาเก็บพักบงเอาไปกินกับข้าวปุ้น อันเองโอ้ยแดดแดดซองนะทุกคนพักบ่วงกับโบง่ามเลยเนาะทุกคนเดินโบง่ามแดดเพราะว่ามันมูลงมากินนี่กับน้องสาวคือเก่าเพราะว่ามูดลงมากินนะทุกคนข้าวปลาไปเก็บเจี๋ยบอกหน่อย่มันมีอ่ะไปเอาถือไปอ่นนี่จ้ะทุกคนจะสิบใเบื้องนั้นบอ บางน้าห <Yeah. S 1> an ั่ข้าว่าันยังมีหยอดอยู่บางในมุ้งมันกินมาเด็ดแปทุกคนเเก็บกันข้วกลงกันยังโบายเลยกับโบอยากงามไปเน้องช่วงี้หยามันเกิดร้ายบเดมาทกบเดมากหยาบบเดมาทอนหยาออกฮอนพ่กมมันก็เดยโบงามเนี่คุณนะมโมงามเนมันไหนหยามันบไมี

โอ้โฮโฮโมาเบิดเลยอ่ะเอากระถุงไปก่อนมันมันเศร้างามเลยเนาะคแต่ก่อนถันง,งามอยู่แต่ก่อนถันง,งามเดี๋ยวนี้มันโมนอยากงามปันไแน่เด้อแล้วสิเก็บเอาหน่อยนึ่งจำไปก,ก,นกนินเนาลยดูนาะ เมี่เราเอาเขามาปลูกใส่เราสกุลเมี่เราเอาเขามาปลูกใสไ่ไม่ไม,มองากนางามเท่ไห าห้องพ่นสิดโตกทุกคนนี่ <c oughs> อันนี้จา้าในแดดเติบอยู่เนาะไปะพ่อเดี๋ยวทุกคนนี่โอ้เดนนีนน่อยู่ในแดดเติบอยู่มจีทุกคนพ่อเดี๋ยวทำนี่ไปไปเมื่อทุกคนอืออ่าแล้วแล้วทุกคนนี่นี่จา้า <c oughs> ไปเมื่อวันนี้อันนี้ทุกคนนี่เห็นบ่ท้องฟา้าบางนึงนี่แจง้งสดใสนี่แดดแห้งกันแหง้แหง,หงบันตอนนี้ก็คือ คืบมาฝนจีโตแบบคืบมาคือฝนจีโตกีนก่น้องโอ้ยเมินเมินเกือบเมินเกือบไปยังมาน้องสาวสิไปไล่เป็ดเนาะทุกคนน้องสาวมีเป็ดมันอยู่กับหนีเมือ่อนีเป็ดมันมาเองมือ่อนีเป็ดมันมาเองเมื่อตกใบไ่เนาะเห็นหมดเลยสัะเมื่อขอกับจักลงไปมึงอยู่ขอกันขั้นขันโมเห็นอยู่ขอ,ขอ,ขอก่ะอยู่ขาห้องสี เขาอยากมันขมไปกินเบินะ่งน่ะเนี่ยเนาะทุกคนวันนี้มันมาเวียนไอ้ตุกคนเป็ดปก,กติมันมาเบียไหนกน็มาเองอีกปกติเนี่ยห้าตรงไปน้ำมันปก,กติดีห้าตรงไปน้ำมันเนาะทุกคนโมเมนต์โมเนโมเนต์ให้มันมาเองแบบนี้ไปยังเอาพักเมื่อไหร่ให้กอนกันเนาะทุกคนเดี๋ยวห้าจังไปหาอะไรเป็ดกันเพราะว่าน,น้องส้วเป็นคนเฮ็ดกินวันนี้เขามีตะเก็บพักไปห้ซื้อเนาะไปมาให้กันกัน แรงของมันกินปลาแดดนะปลาแดดมองอันนั้นมีใาทุกคนหมอนำแกงเข่าอีกจุดแวะทาสิบเบิร์ตทำก็ได้ถ่ายแบะสิบเบิร์ตเลยนี่นี่มอนหนึ่งเขาแล้วทุกคนฮะฮะมึงเถิดเนมสีใสอันนี้ปลาเยอปนิดแล้วทุกคนนี่คนเดี๋ยวสิไปหาไปอันนั้น เด็ดใบพะวงเก็บมาแล้วไปเด็ดใบพะวงมืออันนั้นเอาไว้คิมซาผุนนี่เนี่ยเขาสีเด็ดเอาไว้มันออกเลาวทุกคนเอาเตกลางมันเด็ดใบมันออกเอาไปให้หมูเแล้วสีเอาเตกลางมันนี่กับคือสาวคือเขาอันนี้ทุกคนเนี่ยมาเด็ดเอาใบมันออกเอาไปเอาเตกางกลางมาทุกคนใบเนี่ยเขาจะเอาไปใบให้หมูกินใบมันบ่อยากเอาใส่มันบ่เสียมันทุกคน บบสำหรับพอนบวชเสียบสำหรับคนอื่นกับบวชหัวจันน,นี่ประมาณนี้เนาะทุกคนให้มันเดือประมาณนี้สำหรับบวชตรงเอ,อใาใจร้ายกันไหนไปเปอาะว่เาเฮาเล่นออกกินหอดหยอดเออเล่นออกกินหอดหยอดคขึ้นหอดีที่ดุดใบมันหืนบวชเสีเยไมัใช่ไม่ใช่หมุนมาใบหืนหืนขวางไอ้คนบวชเสียอัตกะแสดงว่าอัตกางเวียนนี่นาะโอ้ เด็ดทีมน้องมีรสสุดดำพักเอาไอใไ้หมูนี่แหละไห้มั่ะว่าไมันนุงมค่ะทีมเนี่ยมุ้อ่สีออกดูตัอดนนนอมมั่ะสีออกดูแกเนาะทุกคนมั้ยเขามัเขามีดูเสยเข้าบ้านบด้มีดุดาค่ะมีดกเสยคิดบ้ามันโมมีดูเพจะแทีมีดูเอ๊ะ น้องใส่ไปใส่แงบกุ๊บลงนไปนะมือนันเพิ่นใส่เลยซ้ำตัวมือนันใส่เลยจ้ำตัวมนีไปใส่อีกไดเลยออื่นอียังไดเนี่ยนีแต่พักสูก็พักบงเนี่ยบ่นเหงาพักะพักเะเสดเอาน้อยนึงเนาะอืมก็ได้แล้ว ใส่ยางหน่อยๆเอ้ามีพักลายยางเนี่ยนอนพูนใส่ยางหน่อยๆนอยเอาตั้ตีสาวเป็นพีสาวมาซมาหยิบยางมามาเด้อมาเด้อนมามาหยิบี่สาวมาด้นยีสังมาด้ายีสังมา มาสบายดีก่อนสบายดีก่อนจิันเลยสบายดีแม็กกี้สบายดีแม็กกี้บอกยินดีบอกจะกินอีสาน,น,นกินเนี่ยกินเกี๊ยอ่างอ้วกินเกี๊ยอ่างอ้วกอ่ะกินเกี๊ยไปนี้คนนี้ <laughs> เอาหนีฮอเรสเดียวเดียวทุกคน <laughs> จ้า เดี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาสิเอาไปซอยเห็ดเป็นเนื้อกันเนาะทางนี้กระเล็ดทางนี้กระเล็ดทัดกระเสือกกล้ามแสะกล้ามอะมันยังงามกางามนี่ปลากระเสือกกันเนาะทุกคนเที่ยวแ้วน้ำแกงเราแล้วแล้วนี่โอ้เอามันยังฟูอยู่หะโอ้โอ้หอมหอมนี่จ้าทุกคนสีสันหน้าตาอู้วกระเสือ เพืตะเพจนี่อ่านี่เจ้าทุกคนตอนนี้ฮักกเฮดเดี๋ยวไปเดซีบด้วยแล <laughs> <laughs> ้วแล้วนองตกคน <laughs> เดี๋ย <laughs> วเะน,นับนี้ฮกะสิพ <laughs> อจะคิดต้มีั้เ้อขอบใจทที้าส้มเลยทำใหาติดตามจ้เดีล้ยบาย